คลิปวิดีโอนี้ Million Broker มาแนะนำทรัพย์น่าลงทุนใกล้รถไฟฟ้า ทำเลดี ราคาไม่แรงค่ะ แต่ก่อนชมฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ จะได้ไม่พลาดชมอสังหาทำเลดีน่าลงทุนค่ะ มาชม Chapter 1 The Campus Condominium อยู่แยกเกษตร ใกล้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รถไฟฟ้าสถานีเสนานิคม ทำเลดีค่ะ เดินทางสะดวก ภายในห้องตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ built-in พร้อมอยู่ค่ะ ห้องสตูดิโอ ขนาดห้อง 23 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ครัว built-in มีระเบียง วิวสระว่ายน้ำค่ะ มีระบบคีย์การ์ด และพนักงานรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง พื้นที่ส่วนกลางค่อนข้างกว้างค่ะ มีสระว่ายน้ำ ฟิตเนส บรรยากาศโดยรวมน่าอยู่มากค่ะ ราคาขายตั้งไว้ 2,100,000 บาท ค่าโอนกรรมสิทธิ์คนละครึ่งนะคะ ถูกใจพูดคุยกันได้ ยินดีช่วยดำเนินการขอสินเชื่อธนาคาร ถือเป็นคอนโดที่ทำเลดี สิ่งอำนวยความสะดวกครบ ที่สำคัญราคาไม่แรงค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ ติดต่อ Million Broker ชมอสังหาน่าลงทุน www.millionbroker.net